สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์นะคะ อยากได้สามเส้น เดี๋ยวแม่นาดาจะเลือกให้นะคะ ทีนี้ถ้าดิ่งเส้นไหนก็ได้เส้นนั้นนะคะ เลือกมาทั้งหมดห้า ห้าเส้นนะคะ อันนี้เป็นหยกนำโชคค่ะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สีชมพูไม่ดิ่งนะคะ สีเหลืองไม่ดิ่งนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะได้ไป สามเส้นนี้นะคะเฮงแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ สาโทรมาซื้อทางออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ